ใช่ครับก็เป็นเอ่อเป็นเป็นชุดสลัดของที่นี่นะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับเทศกาลวันแม่นะครับซึ่งตรงกับเดือนสิงหาคมนี้พอดีนะครับแล้วก็ทาง Sizzler ของเรานะครับก็เอาใจคนที่มากับคุณแม่ก็จะมีโปรโมชั่น พิเศษมากมายรวมถึงชุดสลัดผักของเราด้วยนะครับก็จะมีแนะนำต่างๆที่แล้วแต่คนจะเลือกจัดสรรได้เลยนะครับ
ปกติฌอห์ณมาทาน Sizzler บ่อยไหมคะ
เอาจริงๆคือมันเป็นผมว่ามันเป็นร้านอาหารที่มีความอบอุ่นอยู่แล้วครับก็คือคุณสามารถมาคนเดียวได้นะครับมากับเพื่อนร่วมงานก็ได้มาครอบครัวก็ได้เพราะว่าชุดอาหารมีให้เลือกหลากหลายคือผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็ชอบกินสเต็กแหละนะครับมันก็มีสเต็กที่หลากหลายและรวมถึงชุดสลัดที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสล่าสุดก็เพิ่งพาคุณแม่ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็มามาลองทานกันดูอะไรเงี้ยครับ
แล้วตัวฌอห์ณเองแบบชื่นชอบเมนูอันไหนเป็นพิเศษไหมครับว่ามาที่นี่แล้วต้องกินให้ได้เลย
ผมชอบเป็นพวกเกี่ยวกับหมูนะครับก็จะเป็นแบบพวกเอ่อ pork chop อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมเป็นคนกินเนื้อไม่ได้ก็จะเน้นพวกไก่กับหมูไก่ spicy อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ชิมเมนูใหม่ยังคะ lobster
lobster ก็ได้กินแล้วเหมือนกันครับก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้กินเพราะเราก็ทราบดีว่า lobster ค่อนข้างจะราคาสูงนะครับแต่ก็อยากให้ลองดูกัน
อย่างเมื่อกี้ที่จัดจานผักค่ะ เป็นโครงการหลวง
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็เป็นผักของโครงการหลวงรับรองว่าปลอดสารพิษนะครับคือทาง Sizzler ค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องสุขภาพอย่างที่เราทราบกันนะครับจะเป็นคนแคร์เรื่องเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลหรือว่าพวกเกี่ยวกับอาหารที่มันเอ่อไม่มีสารพิษค่อนข้างจะสูงก็อยากให้ทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะครับ
พูดฝากหน่อยละกันค่ะ
ได้ครับก็ทาง Sizzler ของเรานะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับต้อนรับเทศกาลต่างๆรวมถึงเทศกาลวันแม่ด้วยนะฮะในฐานะที่ฌอห์ณนะครับก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาง Sizzler ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับที่มีความเขาเรียกใส่ใจในสุขภาพรวมถึงเอ่ออยากมีเทศกาลอันอบอุ่นแบบนี้ก็ลองชวนผู้เอ่อพ่อแม่ของทุกท่านลองมาทานดูแล้วกันรวมถึงทาง Sizzler นะครับก็จะมีมินิซีรีส์สิบตอนด้วยกับทางช่องวันของเรานะครับก็มีฌอห์ณและเอกแล้วก็น้องจูเนียร์อยากก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับก็สนุกดีเหมือนกันครับ
ฌอห์ณคะล่าสุดเห็นจะมีละครไปฉายที่กัมพูชาเป็น
ครับ เอ่อเป็นเป็นก็ดีใจนะครับก็คือ ทางกัมพูชาได้ติดต่อมาตั้งแต่ที่ตอนนั้นให้สัมภาษณ์พวกพี่ไปว่า ละครไป on ตั้งแต่เล่ละตีนะครับแล้วก็มีเกมริษยาอะไรเงี้ยครับทางกัมพูชาก็เลยบอกว่ากระแสค่อนข้างจะดีแล้วประกอบกับว่าผมเพิ่งไปกัมพูชามาคนกัมพูชาก็เลยมีฐานแฟนคลับค่อนข้างมากขึ้นเพราะเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยดาราที่เขาชอบมาเที่ยวประเทศเขาก็เลยกลายมาว่าไปซื้อแพ็กเกจ ละครที่เราเล่นนะครับก็ว่าจุดนัดฝันเอ่ยนางบาปซึ่งกำลังจะ on air ด้วยนะครับก็รวมถึงถ้าเงาโศก on ก็จะไปซื้ออีกเขาก็เลยขอเชิญชวนไป meet and greet ที่นู่นหน่อยครับ
เขาทาบมานานยังเพื่อติดต่อให้ละครเราไปออน
อะไรนะครับ
ทาบทามมานานหรือยังคะ
คือก่อนหน้านี้ผมไม่ทราบเพราะว่าทางเอเจนซี่เป็นคนขายไปตั้งแต่สมัยทางช่อง Workpoint แต่พอทางเล่นละตีที่บ้านเรามันกระแสดีเขาก็เลยเอ้ยมีกระแสก็เลยซื้อไปอีกเพราะจำหน้าเด็กผู้ชายคนนี้ได้ไปมาเล่นละตีนั่นก็ดังเหมือนกันก็เลยมีฐานแฟนคลับเยอะเขาก็เลยกลายว่าเหมาเหมาซื้อละครผมไปเลยก็เลย ก็เลยติดต่อมาว่าขอให้ไปละกันอะไรเงี้ย
มีใน มิตติ้งเมื่อไหร่
วันที่สิบเจ็ดกันยาครับสิบเจ็ดกันยาก็จะไปทางที่เสียมราฐครับ
ครับตัวจอต้องไปทำอะไรบ้างในวันนี้เราไปเล่นเกมหรือร้องเพลง
ก็ไปพบ พบปะพูดคุยครับแล้วก็มีไปออกรายการของเขาบ้างแล้วก็มีร้องเพลงให้เขาฟังพอเขาทราบว่าเราขึ้นคอนเสิร์ตที่นี่เขาคิดว่าเราร้องเพลงได้ ก็เลยขอร้องเพลงให้เขาฟังด้วยอะไรเงี้ยครับ
นอกจากกัมพูชามีที่ไหนอีกไหมคะฌอห์ณเห็นว่าหลายประเทศเลยถ้าไอ
เอ่อ
เรา
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอาคเนย์นะครับเปิดเปิดตลาดอาเซียนพอดีก็จะมีเวียดนามครับที่ผมเห็นนะครับเวียดนาม ลาวอะไรเงี้ยครับก็ก็เข้ามาแต่ตอนนี้ก็ผมลองกับกัมพูชาดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับอะไรเงี้ยครับอืม มีตอนที่ไปเที่ยวล่าสุดที่เสียมราฐที่ไปนครวัดนครธมก็ไปซื้อหนังสือครับที่เป็นภาษาของเขาอะไรเงี้ยครับก็ก็มีการทักทายพิมพ์ในแคปชั่นพอแคปชั่นไหนที่เขียนเป็นภาษา Cambodian ของเขาเนี่ยกระแสตอบรับก็ดีเขาก็จะเอาไปพูดถึงมีคนมาเยี่ยมที่โรงแรมตอนนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวไป
มีโอกาสจะได้ร่วมงานที่แฟนๆที่นู่นเลยไหมคะ
เออ <laughs> มันเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะยากนะครับภาษาเขมรผมยังพูดยังไม่ค่อยจะชัดเลยก็ก็ถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมเยียนนะครับผมก็ก็อยากไปก็เริ่มจากประเทศใกล้ๆก่อนที่นั่งเครื่องบินไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงก่อนเพราะเราก็อยากรู้ว่าตลาดเขาเปิดต้อนรับเราไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ยินดีครับอยากไปประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้ว
ฐานแฟนคลับค่อยๆแบบขยายเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
ไปอย่างเดียวแล้ว
ใช่ก็ดีใจนะครับเพราะว่าคนต่างชาติเนี่ยนอกจากเขาจะใช้ชื่อตัวเองเขาจะมีเวียดนาม เอฟ ซี Cambodian เอฟ ซี อินโดนีเซีย เอฟ ซี อย่างถ้าตลาดหนังเราก็จะไปตีตลาดทางมาเลอินโดนีเซียแต่ละครบ้านเราก็จะเป็นพวกเอ่อเวียดนามกัมพูชาลาวก็รู้สึกว่า เอ่อเวลาเราเราไปเที่ยวต่างประเทศ backpack ไปอะครับก็จะมีชาวต่างชาติที่อยากมาพบเราก็มาตามหาก็ถือว่าเออเราก็เพิ่งรู้ว่าก็มีคนชื่นชอบเราเยอะนะต่างประเทศอะไรครับ
ก็มีตั้งเพจอะไรอย่างงี้เป็นแฟนคลับเพื่อจะลง
มีครับมีก็ก็ของผมก็จะมีเพจของผมที่กัมพูชามีฌอห์ณเอสกัมพูชามี ฌอห์ณอ้นกัมพูชานะครับฌอห์ณฮั่นกัมพูชาอะไรเงี้ยผมก็งงไปหมดว่ามันมาได้ยังไง
คู่เลย
ใช่ก็คือเขาเห็นอาฌอห์ณพุทธพุทธฌอห์ณกัมพูชาคือเราก็เห็นเราไปยืนกับผู้ชายคนไหนที่ดูมุ้งมิ้งกันหน่อยก็เขาก็ทำเพจใช่เขาก็จะติดตาม
อ่านยังไงคะพี่ฌอห์ณภาษา
พอดีก็เขาเป็นคนเขมรพูดภาษาอังกฤษได้ครับเขาก็จะเขียนซับเทคเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยก็
ฌอห์ณคะนอกจากเขามาซื้อโปรเจกต์ละครของเราแล้วมีโอกาสที่ฌอห์ณอาจจะไปเล่นละครกับบ้านเขาได้ไหม
ถ้าถ้าอย่างมีเอเจนซี่ที่ติดต่อทางผู้จัดการผมอยากให้ไปเล่นละครในเมืองจีนนะครับก็มีมาครับแต่ว่าด้วยด้วยเอาจริงๆผมไม่มีพื้นฐานแล้ว หน้าผมก็ไม่ได้ไปทางจีนซะเท่าไหร่ก็ก็ก็บอกว่ารอโอกาสผมขอเก็บประสบการณ์ละครบ้านไทยก่อนให้แข็งแรงกว่านี้แล้วถ้ามีโอกาสก็ค่อยไปแต่ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆแหละครับ
ใช่ครับขออนุญาตถามถึงว่าช่วงนี้แบบได้มีการติดต่อน้องเอสเธอร์ไหมครับมีการถ่ายทำละครไปยัง
อ่าการติดต่อเลยครับก็ไม่ได้ค่อยติดต่อนะครับถ้าพูดตามความจริงก็ก็เห็นน้องเขามีความสุขดีแต่ถ้าจะติดต่ออีกทีก็คงอวยพรเขาในวันโอกาสรับปริญญาที่จะถึงมากกว่านะครับผมก็รู้สึกว่าก็ถ้ามีเรื่องอะไรทุกข์ใจก็คงทักมานะครับแล้วก็เดี๋ยวว่าเห็นว่าละครก็ใกล้ออนแล้วเดี๋ยวก็ต้องเจอกันอยู่ดี
เห็นว่ามีเดินสายโปรโมทละครด้วยอย่างงี้
ใช่ อะไรนะครับ
เดินสายโปรโมทละครคู่กับน้อง
ครับ ยังไม่ขอคิวมาครับก็ทางทางผู้ใหญ่กำลังจะสรุปอยู่ว่าจะ on air ช่วงเวลาไหนแต่ก็ไงก็ปีนี้ฉะนั้นก็ไงก็ต้องพบปะกันแล้วก็จะมีการเขาเรียกอะไรอ่ะ ไปสัมภาษณ์ออกสื่อนะครับเดินสายสื่อด้วยกันอยู่แล้วครับ
ตอนนี้เหมือนน้องมีความรักอย่างเงี้ยกลัวมันจะปิดตำนานคู่จิ้นเราไปเพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็นฌอห์ณเอสเธอร์อะไรอย่างเงี้ย
เอ่ออย่างที่ผมเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปวันเปิดกองนะครับเอ่อโซสตอรี่ว่าผมไม่ไม่เคยคิดนะครับว่ากระแสคู่จิ้นจะมากระแสคู่จิ้นจะตกทุกอย่างอยู่ที่ดุลยพินิจของผู้บริโภคผู้เสพนะครับผู้ชื่นชมในละครของเราผมก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับแล้วผมก็เอ่อรู้สึกว่าน้องก็เป็นนางเอกที่ดีคนหนึ่งเราก็เล่นบทไหนก็แล้วแต่ก็ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่คนดูครับวันนั้นเอ่ออาจจะ เป็นช่วงที่คนไม่ได้ดูละครก็ได้อาจจะติดน้ำท่วมฝนตกอะไรเงี้ยก็ทำให้ดูหรือว่านั้นอาจจะเป็นช่วงที่คนอินกันมากก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าน้องกับผมทำเต็มที่แล้ว
อย่างวันรับปริญญาจะซื้ออะไรให้ของขวัญวันเกิดเอ้ยของให้น้องไหมคะ
โอ้ย ซื้ออาจจะดูเยอะไปเกรงใจเกรงใจคนของคนอื่นเขาเป็นคำอวยพรเหมือนที่ผมทำวันเกิดเขาดีกว่า ยังไงก็จริงใจแล้วก็มันเป็นวันดีของเขาอะครับ
แต่อาจจะไม่ได้ไปร่วม
ก็ดูก่อนครับเพราะว่าถ่ายละครแล้วก็ก็คงรู้สึกตลกตัวเองไม่รู้จะไปโดยจะใจอวยพรยังไงก็ ถนัดโทรพูดคุยมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ชอนจ๋าเห็นว่าล่าสุดเหมือนแบบ
ตื่นเต้น
แป้งโกะมาดามใจเรา
โอ้ยไม่ใช่ครับแป้งโกะเป็นเพื่อนสนิทของผมครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันแก๊งจุดนัดฝันนะครับก็ แป้งก็เป็นเป็นเพื่อนที่ดีนะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่วางตัวดีคิดดีฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ ผมจะเขาเรียกอะไร พบปะกับเขาอยู่เสมอบ้างนะครับถ้าเพราะเรายิ่งถ่ายละครด้วยกันนะครับก็ ปิดทองอีกก็เลยทำให้สนิทกันนะครับไม่มีอะไรครับเพื่อนจริง
แต่ถึงว่าแฟนผมเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มเราด้วย
ๆใช่ครับเขาเป็นเพื่อนในกลุ่มของผม เอ่อพูดอย่างนั้นเหมือนไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิงนะแต่ว่าเขาก็ยังเป็นเพื่อนอยู่จริงๆครับ
แต่
มัน
แต่เรื่องดามใจอะไรอย่างงี้เขามีไหมคะมีแบบค่อยๆ
อ๋อผมไม่ค่อยเข้าเล่าเรื่องส่วนตัวของผมไม่ค่อยฟังนะครับทุกคนรู้ว่าชีวิตตอนนี้มีความสุขดีเขาก็ไม่มาถามเรื่องส่วนตัวแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะด้วยคู่จิ้นอย่างเอสเธอร์กับฌอห์ณไปแล้วหลายคนก็เลยรู้สึกว่าอ๋อฌอห์ณใกล้ใครก็ดูจะจับคู่ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าก็ขอบคุณสำหรับที่เห็นเห็นเห็นว่าเป็นเคมีที่ดี นะครับก็เหลือกับคู่พี่โดนัทนะครับจะเสียดายพี่โดนัทเปิดตัวแฟนไปก่อนไม่งั้นก็น่าจะมีเพจคู่ขึ้นมานะครับก็ก็ดีใจขอบคุณมากครับที่ที่อยากให้เรามีมีคู่ครองนะครับแต่ก็ผมว่าเรื่องนี้มันเรื่องงานธรรมชาติงานธรรมชาติจริงๆนะครับแรงผลักดันไม่มีส่วนส่งผลต่อชีวิตเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายเราต้องนั่งคุยกันนะครับคนรอบข้างจะไม่ต่อให้พูดยังไงมันก็ไม่มีส่วนในการตัดสินใจแหละเพราะว่าของเงี้ยมันคือความรู้สึกของคนสองคนครับถ้ารู้สึกดีมันมีทิศทางที่ดีก็ก็ว่ากันแต่ตอนนี้คือผมโอเคกับเพื่อนที่ดีของผมรอบตัวครับอืม